ดับวิ่งของเลขท้าย3ตัวบน 4 3 1 ลุงพันก็จะไปแบบไวๆนะครับเพราะว่าจะได้เอาเวลาไปตัดต่อคลิปนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำสูตรกันเองเลย ดับปักหลักร้อยนะครับของเลขท้าย3ตัวบน 3 9 2 ดับปักหลัก10ของเลขท้าย3ตัวบน 7 5 6 ดับปักหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวบน 6 6 9 เด่นวิ่งของเลขท้าย3ตัวบน5คูณ1ได้5 7 8 56 5บวก6 11 1บวก6ได้7 5คูณ1ได้5 0คูณ5ได้0 5บวก0ได้5 5บวก7ได้12เอา2นะ5คูณ1ได้5 1คูณ6ได้6 5บวก6 11 1บวก4ได้5ตรงนี้เข้าใจใช่ไหมครับสูตร1เข้ามาแล้ว6งวดสูตร2เข้ามาแล้ว6งวดสูตร3เข้ามาแล้ว6งวดนะครับ เด่นปักหลักร้อยของเลขท้าย3ตัวบน7คูณ4 28 0คูณ9ได้0 5คูณ1ได้5 8บวก0บวก5 13 3บวก4ได้7เข้ามาแล้ว4งวดนะครับ5คูณ7 35 5 8 40 0คูณ1ได้0 5บวก0บวก0ได้5 5บวก4ได้9 5 4 20 8 3 24 7 7 49 0บวก4บวก9 13 3บวก5ได้8 5 5 25 5 3 15 0คูณ2ได้0 5บวก5บวก0ได้10 0บวก3ได้3 5 8 40 8 1 8 7 9 63 0บวก8บวก3 11 1บวก3ได้4เด่นปักหลักสิบของเลขท้าย3ตัวบน 5 4 20 5 7 35 1คูณ3ได้3 0บวก5บวก3ได้8 8บวก7 15เอา5นะ8คูณ1ได้8 0คูณ8ได้0 0คูณ2ได้0 8บวก0บวก0ได้8 8บวก9ได้17 8คูณ1ได้8 0คูณ8ได้0 0คูณ7ได้0 8บวก0บวก0ได้8 8บวก4 12เอา2ครับ5 5 25 5 8 40 1คูณ1ได้1 5บวก0บวก1ได้6 6บวก7 13เอา3 8คูณ1ได้8 7 3 21 0คูณ3ได้0 8บวก1บวก0ได้9 9บวก1ได้10เอา0นะครับ เด่นปักหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวบน7คูณ1ได้7 0คูณ8ได้0 0คูณ4ได้0 7บวก0บวก0ได้7 7บวก1ได้8 7คูณ1ได้7 0คูณ8ได้0 0คูณ9ได้0 7บวก0บวก0ได้7 7บวก6 13 0คูณ9ได้0 5 8 40 1คูณ6ได้6 0บวก0บวก6ได้6 6บวก3ได้9 7คูณ3 21 5คูณ6 30 1คูณ7ได้7 1บวก0บวก7ได้8 8บวก6 14เอา4นะ 7 7 49 0คูณ3ได้0 5 8 40 9บวก0บวก0ได้9 9บวก8 17เอา7นะ หลักร้อย7 9 8 3 4หลักสิบ5 7 2 3 0หลักหน่วย8 3 9 4 7เราจะใช้เลขเด่นแค่3เลขนะครับเพื่อนๆสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5เราจะใช้สูตร1ครับสูตร2แล้วก็สูตร3นะครับ เพื่อนๆจะใช้สูตร4สูตร5ด้วยก็ได้แล้วแต่ของใครของมันนะ แล้วก็เราจะเอาหลัก10กับหลักหน่วยนะครับ มาทำเป็นเลขท้าย2ตัวบนก่อน5 8 5 3 5 9 7 8 7 3 7 9 2 8 2 3 2 9 9เลขนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอา หลักร้อยนะครับเลข7มาเติม ต่อไปหลักร้อยมันจะเหลือเลข9กับเลข8นะครับเราก็ เอาเลขท้ายนะครับ2ตัวบน แล้วก็เอาเลข9นะครับ